Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็อยู่กับผมนาย Pop Xman นะกับเกม Jurassic World Alive นะครับผมกับเกมการไล่ล่า dinosaur สุดแสนจะตื่นเต้นเร้าใจในมือถือนะผมก็เป็นเวลาหลายวันเลยนะที่ผมไม่ได้เข้ามาในเกมนี้นะผมแต่ว่าที่สัญญากันเอาไว้ผมก็ยังจำได้นะผมที่จะมาบอกวิธีการฟาร์มโดยที่เราไม่ต้องเดินนะผมเกมนี้ก็เป็นเกมแบบว่า real map นะผมคือว่าเวลาที่เราเดินไปที่ไหนอ่ะGPS ของเราก็จะตามเราไปใช่ไหมก็จะใช้แผนที่จริงในการเล่นใช่ไหมแต่ว่าสำหรับบ้านใครที่อยู่ห่างไกลความเจริญใช่ไหม <laughs> พูดง่ายๆก็ถนนหนทางน้อยอ่ะมันก็จะมี dinosaur ขึ้นน้อยใช่ไหมดังนั้นผมมีวิธีอยู่นะโดยที่เราไม่ต้องเดินแล้วก็มี dinosaur เพียบไปหมดเลยนะให้เรา เลือกจับกันนะผมเลือกฟาร์มแต่ก่อนที่เราจะไปบอกวิธีขอจับเจ้าตัวนี้ก่อน <laughs> ไม่ได้เลยว่ะ กูเป็นคนชอบไก่ไงตายซะนี่นะไม่ใช่ตายเรามาจับเอา DNA ของมันนะผมดูซิว่าจะยิงได้เท่าไหร่นะผมโอ้โหบ้าอยู่ข้างบ้านเลยทีเดียวแอบอยู่อย่างนั้นเหรอ <laughs> เดี๋ยวก็โดนพี่เฮเอาไปแดกหรอกมึง <laughs> นี่นะโอ้ยไม่โดนดอกมันโดนแต่ไม่จ้างตายแล้วเอ้ยเอาได้มาไม่จ้างดอกนึงเอ้ย243นะผมเรียกว่า outstand ไปเลย <laughs> แรน ตอนนี้ก็มีกิจกรรมมากมายเลยนะผมโดยเฉพาะที่เสาเขียวนะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้เจ้า Indominus Rex นะผมสามารถจับได้ถึง2ตัวเลยนะก็เป็นตัวระดับบิดแดงนะผม Legendary นะผมเล็กตัวหนึ่งที่สุดแสนจะโคตรโกงเลยทีเดียวในเกมนี้นะผมเรียกว่าทั้ง dot ทั้ง nerf นี่ตัวนี้นะผมแพนเทอร่าชื่ออะไรแบทเทียป่ะน่าจะใช่นะผม <laughs> อ่านถูกอ่านผิดยังไงก็ขออภัยน้อง FC ทั้งหลายเพราะว่าพี่ป๊อปเก่งสุดๆเลยภาษาอังกฤษตัวนี้พี่ป๊อปก็มีแล้วนะผมก็จับได้ถึง2ตัวเลยนะเลเวล18นะผมก็ตอนนี้ก็มีกิจกรรมวาเลนไทน์นะก็อย่าลืมไปทำกันนะสำหรับ ตรง season pass เนี่ยนะผมนี่ พอเราทำปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้แต้มใช่ไหมตอนนี้เราก็สามารถเปิดกระป๋องได้รัวๆเลยนะ <laughs> ถึงจะได้ DNA ที่แบบว่าซ้ำๆกันไปบ้างก็ตามนะผมแต่ว่าก็ได้ DNA มากมายเลยนะสำหรับมือใหม่เนี่ยถือว่าโอ้โหตรงนี้เป็นอะไรจุดฟาร์ม DNA ที่ดีมากเลยแล้วก็ได้โอเมก้าด้วยนะผมเห็นไหมก็มีให้เราเปิด เยอะแยะเลยนะผมสำหรับใครที่แบบว่าถ้าซื้อ พรีเมียมใช่ไหม VIP นั่นแหละก็มีสิทธิ์ลุ้นรับเจ้าบิดเขียวสังหารด้วยนะผม <laughs> เรียกว่าโหดจัดๆเลยทีเดียว อ่ะมาผมจะบอกสูตรกันแล้วกันนะผมก็สูตรลับก็ง่ายๆเลยก็คือเราก็ไปที่ตรงปุ่มเลเวลของเรานะของผมเลเวล16ใช่ไหมผมก็จะกดที่ปุ่มเลเวลใช่ไหมพอผมกดที่ปุ่มเลเวลเสร็จแล้วปุ๊บดูมาทาง ซ้ายมือนะผมบรรทัดสุดท้ายนะผมคำว่า Real Map เนี่ยนะผมเราก็กดจาก on เราก็กดเป็น off ซะนะครับผมนี่ก็เรียกว่าเป็นการกดปิด GPS ในเกมนะผม ต้องปิดในเกมเท่านั้นนะผมแล้วมันก็จะขึ้นคำนี้นะผม Welcome to อะไร กูอ่านไม่ทันแม่งมันไปซะแล้ว นี่ก็จะเป็นแผนที่กลางนะผมก็เป็นแผนที่ที่ทุกคนสามารถเข้ามาเล่นได้หมดแหละ พูดตรงๆเลยเกมนี้ก็สร้างมาให้แบบว่าเราสะดวกสบายกับการที่เราไม่ต้องไปวิ่งไล่จับ dinosaur อย่างเดียวนะผมวิขอจับเจ้าตัวนี้ก่อนนานๆจะเจอสักทีนึงนะผมนี่ <laughs> สกูโตซอรัสนะผม เสร็จเราอย่างแน่นอน <laughs> ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่โคตรจะหายากนานๆจะโผล่มาสักทีบ้าจริงๆยิงกันซะหน่อยนี่เอาเด้โถ่เอ้ยโอ้ยวิ่งเร็วแล้วกันมึง ขาสั้นแค่นี้มึงวิ่งโคตรเร็วเลยเอ้ยไม่ได้โดนจังๆเลยเอาเด้โอ้โหได้135ถือว่าโชคดีสุดๆ <laughs> วันนี้เราจับ dinosaur อย่างเดียวเลยดีกว่ามั้งนะดูจากทรงแล้วนะผมแล้วก็ที่เขาเขียวก็ยังมีกิจกรรมอีกนะผมนั่นก็คือเจ้าพวกตัว epic ทั้งหลายนะผมก็ตัวสีทองแหละก็มีพี่คอนคเวนาเตอร์นะผมให้จับได้ถึง9ตัวเลยนะแล้วก็ มี T-Rex นะผมนี่9ตัวเหมือนกันนะผมก็นับรวมๆกันนั่นแหละแล้วก็มีเจ้าอัลลอซอรัส gen 2นะผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แบบว่าเสือกอยู่นอกแผนที่ซะงั้นนะ <laughs> กูอยากได้มึงละกัน ไปไหนแล้ววะ โอ้โหบูเน็ตแจงนะผมยังไม่มีเลยอ่ะ มึงอยู่นอกแผนที่ได้ยังไงแล้วกูก็เดินไปไม่ได้ซะด้วย <laughs> แผนที่นี้เราไม่สามารถเดินไปได้นะผมขอจับเจ้าบึกบึนนี้อีกสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะผม <laughs> มาลุยกันนี่นะยิงไป1ตั้มยิงไป2ตั้มแล้วก็ยิงไป3ตั้มให้มันรู้กันไปเอ้ยไม่โดนซะงั้นอ่ะ เดินช้าฟาตะกี้แต่ยิงโง่ฟาตะกี้เยอะเรานะตัวเราเอ้ยเอาแดมาเอ้ยเกาะหนาใช่ไหม ได้แค่169เท่านั้น <laughs> ก็ได้เจ้าเกาะหนามาอีกตัวหนึ่งนะผมโอเค นอกนั้นเดี๋ยวค่อยไปหาฟิตเฟียสเอาก็แล้วกันทีเล็กผมก็มี DNA เยอะมากเลยนะผมถ้าเกิดว่าอยากจะได้ก็น่าจะเป็นแอตโทดัสนะผม วันนี้ก็ไหนๆก็เข้ามาแล้วจะรีวิว dinosaur ไหมไม่รีวิวอะสู้กันให้เดือดไปเลยดีกว่านะไหนๆก็ไหนๆตอนนี้กระป๋องมันก็ชอบเป็นกระป๋องแบบบังคับกันอะ ไม่รู้มันจะบังคับอะไรนักหนานะผมไหนดูข้างในนี่เดือดไหมเฮ้ยข้างในนี่ก็เดือดพอจัดอยู่นะใช้ได้เลยทีเดียว <laughs> ดูฝั่งโน้นดิแม่งโคตรแข็งกร้าวเลยทีเดียว ดูเจ้าตัวนี้ดิโอ้โหดูดเลือดจัดๆอะหรือไม่ใช่ดูดเลือดเลือดออกตัวนี้ดูดเลือดกูรู้โอเคอันนี้ก็คือโอ้โหแต่ละตัวหัวติ่มไปไหนเนี่ย ตีกระป๋องง่ายๆไปก่อนแล้วกันเถอะโถเอ้ยอย่าไปเล่นอะไรที่มันซีเรียสมากมายมีกระป๋องง่ายๆไหม <laughs> แถวนี้มี อันนี้ก็พอไหวอยู่นะพอได้อยู่นะ ตอนนี้มันก็บังคับนะผมให้เราใช้อันนู้นอันนี้อันนั้นนะผมก็ใช้ตัวแบบของผมมันเอาตัวระดับแรมาเราก็ต้องใช้ตัวระดับแรนะผมเลยทำให้เราเล่นยากเหมือนกันนะถ้าพูดกันตามตรง ระดับแรของเราที่ไม่เก่งมากมีไหมไม่มีอะมีแต่ตัวเก่งๆว่ะนะ <laughs> มีแต่ตัวเก่งๆอ่ะ ตัวนี้ตี2ที เอาตัวนี้ไปดีกว่าอ่ะมาลุยกันดีกว่านะผม ดูซิว่าจะสู้ได้ไหมอยากจะรู้เหมือนกัน <laughs> ในเมื่อฉันเลือกมั่วมาอย่างงี้ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะสู้พวกแกได้หรือไม่ มาเลย <laughs> ตัวแรกที่ฉันจะเอาลงไปก็คือเฮียบาริโอเนตนั่นเอง <laughs> โอ้โห เจอกับ เจ้าสกอร์ปิโอนะผม มันจะโจมตีเราอุ้ยลดเกาะลดอะไรเยอะแยะมากมายเราเพิ่ม critical damage ก่อนไม่สนใดๆทั้งนั้นมึงจะมาลดกงลดกูอะไร <laughs> จะมาลดปูอัดได้ไงไม่ยอมแพ้เอ้ยโดนเขาให้แล้วเอ้ย โดนลด damage ไปนะผมก็ถ้าเราโจมตีท่านี้ตายแน่นอนนะผมท่านี้ก็ไม่ตายงั้นมึงตายอย่าอยู่เลย <laughs> ท่าใหม่ล่าสุดของพี่บาริโอเนตนะผมท่าผีชีพเอ้ยมันออกก่อนนะโอ้น่าเกลียดจะจัดโดนลดจะจัดมันจะตายไหมเนี่ยต่อเอ้ยตายไหม โดนเข้าไปศูนย์น่ะ มันไม่ตายอ่ะ <laughs> มันโหดอะไรขนาดนี้ไอ้สกอร์ปิโอนี่นะนี่นะโหดนักเลย ตายชัวร์เราไม่น่ารอด <laughs> มันโหดจัดมันกระทืบพื้นแล้ว ตายแน่เรา โอ้โหโดนกระทืบไปไม่รู้กี่ที ตายไป <laughs> แม่งมึงโหดอะไรขนาดนี้เนี่ยโอ้โหตายแล้วตายแล้วแล้วเราจะทำยังไงดีมันกัดทะลุโล่ไม่ทะลุนะผมดังนั้นเอาตัวนี้ออกไปก่อน <laughs> อารัมโบจีเนียนะผม เราเริ่มก่อนใช่ไหมเปิดโล่สิครับจะอยู่ได้ยังไง <laughs> เอามา กระพือใส่มันนี่500เอาเซ มันลดเกาะเราจะจัดเลยอ่ะโอ้โหบ้าที่สุดงับเข้าให้แล้วลด damage ด้วยอ่ะ มันไม่ได้อย่างนี้ดิ เราไม่ตีเปลี่ยนนะผมตีให้มันกระดูกแตกไปก่อนนี่ <laughs> จิกเข้าไปเอาเด้อุ้ยโดนลดอีกแล้ว โดนจัดแต่200เท่านั้นเรามีชิว <laughs> ชิวเราไม่เหลือแล้วยังไงเราต้องใช้ชิวก่อนนะผมเอาดิตะโกนใส่ตายเรียบร้อยตัวชนะทางก็พอมีอยู่อามาสก้า อามัดก้าตีไม่ทะลุเกาะอยู่แล้วมึงกระดูกแตกไปซะไอ้มัดก้านี่นะจิกหน้าเขาให้ตัวใหญ่เกือบเท่าอามัดก้าซอรัสเลย <laughs> ไอ้ไม่ได้อย่างงี้ดิโอ้ย slowing impact ไม่ตายนะผมแต่ว่าความเร็วลดลง เราตีจากไหมตีจากมันตายแน่เนี่ยไม่ตายเนอะเหลือ300นะผมกระดูกมันแตกอยู่เปิดโล่ดีไหมผมว่าเปิดโล่ดีกว่าโอโลแจ็คกันไป ถ้าไม่เปิดโล่นี่เดี๋ยว turn หน้ามันเริ่มก่อนอยู่ดีนะผมแล้วจะทำให้เราแย่นะผมนี่นะอุ้ยติด critical เจ๋วแจมตีเปลี่ยนตัวไปเลยเรา <laughs> มึงตายแน่งานนี้เอ้ยมันลดได้แค่ความเร็วแต่มันไม่ได้ลด damage ตายซะนี่นะเอ้ย1,200ลงไปนอนกองแม่งโคตรลุ้นนะ <laughs> เปลี่ยนตัวมาดี ตายแล้วฟูกิอิมาเจอใครวะเนี่ยโอ้โหไดวูฟนะผม มาไอ้ไดวูฟนะมันต้องกัดเราก่อนแน่ๆเลยเฮ้ย กัดงี้เราหิวเลือด กัดก่อนไหมโอ้ยมันไม่กัดก่อนว่ามันหอนเรียกพวกพ้องอ่ะ ตายแล้วเพิ่ม critical damage นะผมอ่ะมาเราตะโกน แล้วไปหิวทำไมวะเนี่ยล้างสถานะเพิ่มความเร็วเราจะได้ก่อนไงไม่ใช่อะไรเฮ้ยมันยังเร็วกว่าเราอีกเหรอ เร็วกว่าเรางี้ตีมันให้กระดูกแตกไปเลยอุ้ยมันกัดดูดเลือดอ่ะ1,600เลยอ่ะบ้าบอที่สุดโดน critical เข้าไปนะผมนี่นะตะโกนใส่หน้าหมั่นไส้จัดๆนี่ nerf ต่อให้ <laughs> นี่นะคิก็คิเหมือนกันให้มันรู้ว่าฮาคิใครมันแกร่งฝการวิโดน nerf ไปแล้วโอ้ยก็นึกว่ามันยังจะเร็วกว่าเราขนาดมันโดน nerf ไม่ได้เราต้องเร็วฝ่าล้างสถานะนะผมมงเข้าไปตายเรียบร้อย <laughs> เป็นหมาจะมากินไดโนเสาร์ได้ไงล่ะเรียบร้อยนะผม แม่งโคตรลุ้นน่ะแทนก็ได้แล้วนะสำหรับกระป๋องนี้นะผมซึมอุ้ยได้ 2,000 เลยเหรอแจ๋วจำสดๆ <laughs> ซึม ดีเหมือนกันนะเนี่ยหาเล่นอีกสักกระป๋องหนึ่งมีกระป๋องไหนที่มันแบบ น่าเล่นน่ารังสรรค์ไหมไม่มีเลยมีแต่ก็เอ้ยนี่ไง <laughs> เจอแล้วไม่ได้ยากเท่าไหร่โอ้ยอย่างเงี้ยกินหมูหวานหมูหวานจ่อย ตัวนี้มีท่าอะไรอุ้ยมงเมิน ตัวนี้ก็ฟาร์มเร็วสูง เราลด damage มันดี <laughs> ลด damage มันดีกว่าแล้วก็เอาเฮ้ยเอาพี่อันนี้ไปเล่น เอาตัวมั่วๆซั่วๆเลยล่ะไปเล่น ตัวนี้ก็ตีดุดันเกินไปโหดไหมเฮ้ยเราใช้ไดวูฟมั้งไหมเดี๋ยวก็โหดนะเฮ้ยใช้เดสโนทัสดีกว่าเท่ <laughs> เลือกแบบว่าอาศัยความเท่อย่างเดียวไม่ได้สนใจอะไรเอาตัวนี้ไปด้วยความโหดมันต้องมีว่ะ <laughs> ตัวความไวสูงใช่ไหม ฉันก็มีตัวความไวสูงเหมือนกันทุกคนคงไม่เชื่อว่าตัวนี้มันเร็วมากเอาลงมานี่ <laughs> ยูทาแรปเตอร์ หรือจะสู้กับเราบอกแล้วว่าเราไวสูงจัดๆอันนี้เรามันเกือบตายเลยนะอันนี้ตายแน่ๆนะผมอันนี้เอ้าตายแน่ๆดีฟ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วฟัดซะหน่อยนี่นะนี่นะฟันหน้าเขาให้เรียบร้อยความเร็วสูงแล้ว <laughs> ไม่ทันได้เปลี่ยนออกมาสินะ ลด damage ลงไปนี่นะแล้วก็นี่ตะโกนใส่หน้าด้วยความหมั่นไส้ <laughs> เฮ้ยมันฟื้นได้อะโดนก็ให้เจ็บมันกัน500ฟาเลยทีเดียวกระดูกแตกนะผมเอ้ยเราทำไมไม่รีบล้างซะก่อนแล้วแต่เราไม่กลัวอยู่แล้วเล็บเรายาวขวนนะเข้าให้มันรู้จักซะมั่ง <laughs> ชนะไปแล้วด้วยพี่เล็บยาวเรานั่นเองอะซึม ง่ายมากเรียกว่าหวานเจี๊ยบเลยทีเดียวโอ้โหได้800ได้โลดิกัสมาด้วยอ่ะ ผมอยากจับตัวนี้มากเลยบูเน็ตทำไงดีวะเนี่ย <laughs> ผมต้องนั่งเครื่องบินไป <laughs> นั่งเครื่องบินไปเปิดแมปอ่ะโอ้โหอยากได้มันเหลือเกินทำยังไงดี เอ้ย ไม่รู้ทำไงดีงั้นจับ อีโคไม่เอาเนี่ย <laughs> แล้วก็ นี่ไม่เอาอ่ะ เฮ้ยหรือว่าเราเล่นเดือดๆเลยวะนะไหนๆก็ไหนๆแล้วเข้ามาสักทีเอาให้มันเดือดเลยไหม นะเราแพ้ได้ต้อง3ทีนะมาวัดใจกันดูซิว่ากำลังพลของเราจะสามารถเอาชนะฝั่งนู้นได้หรือไม่มาลุยกัน มา ผมเชื่อว่าต้องชนะได้อะมา เพราะมันบิดแดงเองเราเขียวนะเราเขียวนะจะบอกให้ อ่ะมาลงไปก่อนตัวแรกของผม <laughs> โนมินเกียยังไงล่ะมาโนมินไกมินเกียเหมือนกันนะ ดอทสิครับไม่งั้นเราแย่นะ <laughs> ไปโดนไม้ตายมันเราแย่นะผมอันนี้นะกัดก็ให้1,200เจ็บจุกไหมไม่ต้องโดนดิต้องโดนลดดิต้องโดนลดดิอะไร ดูดได้แค่ไหนล่ะพี่ <laughs> นี่นะโดนนี่เข้าไปตายไหม งับก็ให้1,800เกือบไปแล้วโอ้โหมันได้เลือดเราไปแค่200เท่านั้นเราต้องจบการโจมตีนี้ป่ะผมว่ามันไม่เอ้ยมันมีเอ้ยเปลี่ยนตัวไม่ให้เปลี่ยนนี่นะใครจะมาเปลี่ยนตัวต่อหน้าโนมินไก่ได้ไงไม่ยอม <laughs> มา โอ้โหเพิ่ม critical เปลี่ยนเข้ามาก็โดนไม่ได้เพราะท่ามันยังค้างอยู่ <laughs> เรียกว่าอุ๊ยแต่ตัวมันสีสวยมากเลยนะฝั่งนู้นโดนลด damage ไปแล้วนะผมตะโกนใหญ่นะลด damage เราไม่ได้นะผม <laughs> เราความโหดมันมียังไงก็ลด damage เราไม่ได้มันเร็วฝ่านะผมแต่ว่าไม่เป็นไรเราก็มีท่าออกก่อนเหมือนกัน <laughs> นี่นะเร็วฝ่ายงั้นเนอะนี่กัดเรียบร้อยโอ้โหตัวเดียวอะตัวเดียวแท้ๆโอ้โหไอหมูป่า เรียกว่ามีเข่าเหมือนแรดด้วย <laughs> ไม่ได้อย่างนี้เด็กงั้นก็ขอจบเลยก็แล้วกันไหนๆก็ไหนๆแล้วมันอุ้ยเราไม่มี critical อย่างเงี้ยโอ้โหได้แค่2,500ลืมไปจิบหายแล้วมันตะโกนโอ้โหล้างหมดเลยล้างสถานะ <laughs> เดี๋ยวฉันจะเล่นกับแกหน่อยก็แล้วกัน <laughs> เอาตัวนี้ออกมา จะเล่นกับแกหน่อยก็แล้วกัน ฉันออกมาแล้ว <laughs> มี critical ใช่ไหมตะโกนใส่มันนี่แน่นี่โดนลด damage เข้าไป <laughs> critical แล้วเอ้ย500ยังตีเข้าอีกเหรอวะเนี่ย <laughs> ไม่ได้อย่างนี้ดิเราเอาตี dot อะ ตี dot ดีฝ่าที่เกียจ nerf มันเพราะว่าสงสารมันนี่นะส่งโสตายอยู่ดีอุตส่าห์สงสารมันก็ตายอยู่ดี ชนะซะงั้นเนี่ยโอ้โห ไม่ได้คารนามือเรากระป๋องทอง <laughs> รับทองเต็มๆแวน ก็ได้แล้วนะผมโอ้โห 8,000 โอ้โห อาซึมอาซึมอาซึม ตำ โอ้โหได้อะไรอีกโอ้ยบิดแดงอีกโอ้โห แจ๋วแจ่มสุดๆเดโบกูจะมาเต็มแล้วอ่ะวันนี้ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนในฝ่ายนะผมเพราะว่าก็เล่นตีกระป๋องจนหนำใจแล้วก็บอกสูตรในการที่แบบว่าเราไม่ต้องเดินเราก็สามารถฟาร์มได้นะผมนี่ไม่ว่าเราจะฟาร์ม DNA ตัวไหนนะผมแล้วก็มีน้อง FC ถามผมว่า พี่ไอ incense เนี่ยเขาใช้กันยังไงนะผมก็กดใช้อ่ะ <laughs> เรื่องก็มีแค่นี้ดังนั้นเราไม่ต้องไปซื้อ incense แล้วนะผมถ้าเกิดว่าเราอยู่ใน map นี้นะผมก็ใช้ incense ในการช่วยเสริมได้ก็แบบว่าสมมุติว่าอันนี้เป็น incense ที่แบบว่าหัวมงพวกที่หัวมงก็จะออกมาเยอะขึ้นนะผมนั่นก็จะอยู่ได้ประมาณ20 นาทีนะผมส่วนใครที่แบบว่า แบบว่าอยากได้เจ้าพวกตัวน้ำนี่นะผมนั่นก็คือพวกตระกูลคาโปทั้งหลายนะผมก็จะออกมานะผมก็เป็นไอ้พวกหมาน้ำเนี่ย <laughs> หรือว่าอยากได้ตระกูลพวกทีเร็กนะผมเนี่ยก็ใช้น้ำหอมนี่นะผมก็จะออกมานะพวกโทดอนนะผมทีเร็กเงี้ยตระกูลทีเร็กอะพูดง่ายๆพี่คอนนะผมก็จะออกมานะผมก็ประมาณนี้แหละทุกคน ถ้าใครยังไงก็ มีอะไรก็ถามได้นะคอมเมนต์ได้นะผมถ้าเกิดรู้ก็จะตอบให้นะถ้าไม่รู้ก็ตอบไม่ได้แหละ <laughs> อ่ะไปจริงแล้วถ้าเกิดใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์อีกอ่ะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันและอย่าลืมอย่าพลาดเลยฝากกดกระดิ่งด้วยแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยที่กดติดตามนะผมไปจริงแล้ว See you again ทุกคนเฟนดายังเล่นเยอะ <laughs> บัตเตอร์ไฟ